สำนักงานจัดหางานของจังหวัดภูเก็ตครับเสริมสร้างความรู้การจ้างงานผู้สูงอายุในอาชีพที่เหมาะสมกับวัยประจำปี 2565 ให้แก่นายจ้างและสถานประกอบการในจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้เกิดการจ้างงานผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นครับ ปัจจุบันประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีประชากรผู้สูงอายุ10%ของประชากรรวม และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กรมการจัดหางานในฐานะหน่วยงานหลักในการส่งเสริมและขยายโอกาสด้านอาชีพและการทำงานสำหรับผู้สูงอายุ ได้ตระหนักและให้ความสำคัญที่ต้องดำเนินการต่อเนื่องด้วยการเตรียมความพร้อมรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ซึ่งทางด้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุในอาชีพที่เหมาะสมกับวัยและประสบการณ์ กิจกรรมประสานพลังประชารัฐจัดหางานให้ผู้สูงอายุ โดยมีนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน เพื่อที่จะสร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่นายจ้างสถานประกอบการ รวมถึงสนับสนุนให้กับสถานประกอบการที่มีนายจ้างนะครับที่เหมาะสมโดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับก็ประกอบไปด้วยนายจ้างสถานประกอบการในจังหวัดภูเก็ตจำนวน 20 คน อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับการจ้างงานผู้สูงอายุ มาตรการขยายคุณสมบัติผู้ประกันตนมาตรา 40 รวมถึงประโยชน์สำหรับผู้จ้างงานของผู้สูงอายุด้วยครับ
นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยังกล่าวอีกว่านายจ้างและสถานประกอบการมีส่วนช่วยในการสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่จะทำให้เกิดการจ้างงานผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้สามารถบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานส่งผลให้ผู้สูงอายุมีงานทำมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกทั้งเป็นการสร้างคุณภาพการมีบทบาทและการมีส่วนร่วมในสังคมมากขึ้นอีกด้วยครับ